บางคนเป็นจากพวกเส้นเลือดสมองตีบก็มี
อืม
หรือว่าเป็นจากพวก
โอ้
หมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทก็ชามือได้เหมือนกัน ซึ่งจริงๆมีหลายสาเหตุ
ใช่ น่าต้องมาตรวจ
ที่จริง แนะนำว่าต้องมาตรวจเนาะ เพราะว่าถ้าบางทีถ้าไม่ตรวจเนี่ยทิ้งไว้นานๆแล้วเป็นเยอะตรงนี้รักษายาก
ใช่
อ้าวนิก
อ้าวพี่เติม
อยู่นี่เองเฮ้ยในตารางผ่าตัดน้องนิกเซตคนไข้เพิ่มมาคนหนึ่งวะ
อ๋อ อ๋อใช่พี่เติมนี่เพิ่งเซตไปเมื่อวานเองเป็นคนไข้ carpal tunnel แต่ว่าป้าแกเป็นมานานแล้วอะจนแบบยกนิ้วโป้งไม่ขึ้นแล้วเลยว่าจะเซตไปทำแบบย้ายเส้นเอ็นด้วยค่ะเดี๋ยวขอเซตไปเร็วอืม
อ๋อใช่จริงๆกลุ่มนี้เนี่ยถ้าทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันจะต้องทำย้ายเส้นเอ็นเนาะแต่ถ้ากลุ่มที่เป็นน้อยๆน้องนิกทำยังไงอะ
ใช่ อ๋อถ้าในคนไข้กลุ่มที่เป็นแบบผังผืดกดทับเส้นประสาทใช่ไหมคะเป็นไม่เยอะมีแค่เรื่องชากับปวดเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากนี่ก็ทำเป็นผ่าตัดแผลเปิดเล็กนะ
อืม
ก็แผลมันก็ประมาณเซนถึงเซนครึ่งเองพี่เติมทำเสร็จก็กลับบ้านได้เลยแล้วก็ใช้งานข้อมือได้เลยค่ะแล้วก็ประมาณสักสิบถึงสิบสี่วันเรามาตัดไหมกันแต่ว่าระหว่างนี้ก็แค่ห้ามโดนน้ำแต่ว่าให้ใช้ได้เลยอืม
ใช่จริงๆกลุ่มกลุ่มที่เป็นน้อยๆเนี่ยพี่เจอ ก็มักจะเจอในคนท้องเนาะแล้วก็กลุ่มที่ทำงานออฟฟิศเนี่ยซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยมักจะมาพร้อมๆกันหลายๆโรคเลยอาจจะมีนิ้วล็อกร่วมด้วยมี
อ๋อ อืม
เดอกระแวงหรือว่าตัวปลอกหุ้มเส้นเอ็นข้อมืออักเสบร่วมกับมือชาเนี่ยมักจะมาสามโรคพร้อมกันเลยซึ่งจริงๆกลุ่มนี้เนี่ยเรามักจะรักษาด้วยการกินยาเนาะหรือไม่ดีก็ฉีดยา
สังเกต อ
อืมื
ม
แล้วหลังผ่าตัดกลุ่มที่เป็นน้อยๆเนี่ยส่วนใหญ่คนไข้นี่หายชาเลยไหม
ส่วนมากคนไข้ถ้าเป็นกลุ่มผ่าตัดใช่ไหมคะแบบกินยาฉีดยาอะไรมาแล้วไม่ดีขึ้นเนี่ยส่วนมากผ่าตัดไปปุ๊บนะที่ดีขึ้นอันแรกเลยพี่เติมเรื่องปวดที่แบบนอนกลางคืนไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ปวดหายแน่นอนแต่ว่าเรื่องชาเนี่ยก็อาจจะต้องบอกคนไข้นิดนึงว่ารอประมาณสักหนึ่งถึงสามเดือนเพราะว่าเราเอาตัวที่มันกดเส้นประสาทออกแต่ว่าเราต้องรอให้เส้นประสาทมันค่อยๆฟื้นเองด้วยอะค่ะแต่ว่าหลังผ่าไปช่วงสองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนแรกส่วนมากก็หายชาได้เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะหลังจากนั้นก็รอกันอีกนิดนึงอืม
อืมซึ่งจริงๆแสดงว่าถ้าถ้าเริ่มเป็นอันเนี้ยส่วนใหญ่มักจะต้องรีบมาตรวจเนาะเขาเที่ยวทิ้งไว้นานแล้วไม่รู้ว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยการผ่าตัดมันเปลี่ยนเนาะ การผ่าตัดเล็กๆก็ดีกว่าการย้ายเส้นเอ็นอยู่แล้ว
ใช่
เนาะอืม
แต่ว่าเรื่องมือชานี่ต้องนิดนึงค่ะมันเป็นได้หลายโรคเลยอย่างถ้าของพวกเรามันเป็นตัวผังผืดกดทับเส้นประสาทใช่ไหมคะมันก็จะชาแค่สามนิ้วครึ่งเนาะแต่ถ้ากลุ่มที่แบบชาปลายนิ้วมืออะไรพวกนี้อาจจะต้องส่งเขาไปเจาะเลือดเพิ่มเติมดูเบาหวานดูอะไรอย่างอื่นร่วมด้วยอาจจะต้องมาหาสาเหตุที่โรงพยาบาลกันนิดนึง
อืม บางคนเป็นจากพวกเส้นเลือดสมองตีบก็มีหรือว่าเป็นจากพวก
อืม โอ้
หมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทก็ชามือได้เหมือนกันซึ่งจริงๆมีหลายสาเหตุ
ใช่ น่าต้องมาตรวจ
ที่จริง แนะนำว่าต้องมาตรวจเนาะเพราะว่าถ้าบางทีถ้าไม่ตรวจเนี่ยทิ้งไว้นานๆแล้วเป็นเยอะตรงนี้รักษายาก
ใช่ อ๋อ